อันนี้กลางหัวมดไปตัวใด
อ่า
หมดไปเป็นแสนเลยกะ
ตึงหมดนี่แหละจ้ะล่ะ ประมาณหกแสนกว่าเจ้า
โดแล้วกลางอย่างแต่ว่า
ก็ประมาณหกร้อยกว่าเมตรกะฮะ เกือบหกร้อยอ่ะ
สามปีได้ไงเนาะ
ประมาณสามปีหกศูนย์อ่ะ
กันเคมีเอาหัวแบบนี้คือมันจบไปเนาะ
เจ้า จบไปแต่เดียวเจ็ดลูกเจ็ดหลาน
โด
난 오늘도 아무렇지 않게 얘기를 하죠. 여자친구 없다고 말하며 몰래 전화기를 끄고.
อ๋อ อันนี้ผักกาดขาวพันเบาเจ้า ฮู้ก็แต่ว่า แต่ว่าอันเขาซื้ออะเขามาซื้อ อันนี้ของเห็นเจ้านะของแม่หลวง จะเป็นเกิงเกิงตะกร้า มีสองกิโลอ่ะ มันเบาแท้นะ
พันเบา บริโภคไหนพันเบา
บัวกำนี่มันปลูก เอิมใจมันปลูก กำนี่มันขายยังอันนะขายเป็นโลขาดทุน
อืม
ไม่ได้อย่างโลกเป็นเกิงแปง ได้สองกิโล
จะได้หอพันเบาต้องขายเป็นต้น
แม่นแม่นเขาต้องมัดขายน่ะอย่าห่างยายน้อยดียังเอ้ยยังไงน่ะ
ถ้าพันนักขาย ถ้า ถ้าพันพันนักก็จ้างขาย
แม่น่ะ ได้ก็ว่าอันน่ะ อัน
มันเป็นกินยาก
สามรอบน่ะ รอบแรกน่ะ แม่เอาต้นหอมใส่น่ะ มันครบไปได้น่ะครบล่ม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 เลยอ้าวเรียบร้อยจากนั้นแหละเอาคะน้าไปเออเอาอันสลัด สลัดลงพร้อมกันนะฮะตัวเนี่ยแปลงหนึ่งคูณแปลงหนึ่ง
มันเป็นแมงอย่างด้วงไง
ภายใน มันใจมันมันมันเหมือนกับแมงสาบนี่
ยิ่ง
แต่ตัวน้อยๆดำๆน่ะมันอยู่ในดิน อันมดลึงเลยเจ้าสามวันน่ะขนาดเจ้ามดลึงเหลือปุ่นต้นไปต้นถ้ามันเหลือน่ะแหมรอบเอาผักกาดขาวเขาใส่มดแล้วไปตรวจเลยว่าแม่ แม่ผักบุ้งใส่เลยน่ะ ประเดี๋ยวนี้ผักบุ้งเขาใส่ละรอบเนี่ย
คือมันกินเต็มที่เลย
มัน ผักบุ้งนี่เปิ้นห้องว่าจะไปตัดวงจรมัน
อ๋อ
มันจะได้มันหูน่ะ
มันมียาง
อ่า
พอพักพักข่าวที่ที่เขาปลูกที่เหลือน่ะ
สรุปอีเราต้องปลูกผักบุ้งก่อนดีกว่าใช่ไหมแล้วกะเก็บผักบุ้งแล้วก็เอาผักอื่นลงเนี่ยเหรอ
กอไม่เพ่ ก็พอดีต่างอำเภอเกษตรอำเภอเปิ้นมาหันเนาะ เปิ้นก็ปิกไปเอาไอ้หยังก็เมตาอย่างเนี้ย
แต่ได้เสีย
เออเอาตัวนั้นมาฮื้อกับตัวหยังหัวเปิ้นว่า นี่แมงในดินน่ะเอามาอยู่
ยูเรีย
อืมเพราะอันนั้นมันมันฆ่าเชื้อรา
เอามาอยู่อืม แล้วประเดี๋ยวนี้แต่ว่านี่หัวหน้าสำนักปลัดเอานั่นมาให้เฮาหัน ไส้เดือนฝอย แต่ก่อนที่ดินทำมือย้ายเป็นกระสอบเลย
น่าเป็น
มันปัจจัยอยู่อ่ะเนี่ยยายห่วมเนี่ยนี่อย่าล่ะ อันเขาก็เลยว่าอีบอก เดี๋ยวจะต้มน้ำห้อนลวก แต่กับป้ากับโมโหอ่ะพักพอมูอื่นเป็นไงเมื่อมีตัดแปลงนั่นน่ะ
ตายแน่นอนแล้วก็ตายทุกอย่างด้วย
เออ
บ่บ่บ่คือเขาเอากับพื้นดินก่อนไงเอากับแปลงก่อนอ่ะ
อืม
มันจะจะอยู่อ่ะ
ก็ จุลินทรีย์ในดินก็ไปเหลืออย่าง
มันเหลือเหรอ
เติมใหม่ คลีนก่อนแล้วก็เติมเข้าไปใหม่
ก็ดีอ่ะเติมใหม่อ่ะ
ทุกทุกอย่างที่เขาปลูกเนี่ยนะพี่เขาจะ เขาจะมักแป้งเกิดเดียววันนั้นแล้วจะเปิดไส้อย่างเห็นเลยนะเจ้าหดแต่น้ำ
มักเมินนะครับตอนแรก
มักเหมือนก็ก็ทิ้งทิ้งแป้งตากแดดไว้สักติดหนึ่ง
ถ้าบ่มีเวลาก็เลยกว่านั้นก็ได้
แม่นแล้วพักเนี่ย
ปุ๋ยเป็นดีครับ
ที่ที่เขาลงแผงไว้ตายเป็นแผงๆเลย เพราะมีเวลามันคือมันนี่หากมันตึกแล้วเนาะหากมันลงเนี่ย ไปละสวีวีวี
เคยทำนี้แต่ว่ามันแบ่งมาบ่ได้อันนั้นพักเป็นจ่ายเลยไหมจริง
เออ เจ้า
ใส่เสาปูนเนี่ยใส่เล็กจะอะไร
อ่ะ เข้าไปดูทางไหนบอก
ไป
ตอนหนึ่งแปลงอ่ะ เจ้า เนี่ยกับก่อนเนี่ย เนี่ยไว้แล้วมันได้ปลูกอ่ะ
โอ้ที่เอาไปขายเนี่ย
เจ้า
ดูงามเห็นไหม
เอาสงสัยว่าป้ากำไรทำคนเดียวก็แหละ
งามขนาดนี้ แต่ของที่ทำคนเดียวคือของของของเจ้าคือมุ่งนี่เนาะ กับโซนนี่นี่ของเจ้าทำคนเดียว
ครับ
และโซนดังปุ่นก็คือคนในกลุ่ม
อันนี้ของป้อม
อันนี้ของป้อมเมืองทั้งนั้นเจ้าเจี้ยเฮาทั้งนั้น
เจียเฮาก็ โอ้แต่งามขนาด
แบ่งหลายโซน
คือถ้าเฮาปลูกห่างน่ะ แล้วพอตีทีทีปุ่นน่ะ อัน
อ๋อ
อันนี้น่ะเจ้าแปลงเดียวเนี่ย
ห่างต้นใหญ่
คือเอามาร์กไว้เนาะเอาไว้แจ่ไว้แล้วมันก็มีเวลาสักเทื่อเนาะ ก็เอามาวานน้อยหนึ่งยุดก่อน <laughs> คำละ เดี๋ยวกลับไปห้าบลาน
แต่กำตะวันไว้เหมือนกันมันเนาะ
แปลงเดียวนี่คือเจี้ยที่เจ้าอุกวันเดียวกันน่ะ
อันนี้อย่างมาทั่วปูแหละ
เนี่ยเนี่ยพอตะคุณ เจ้านั่นคือปู
พริก มะเขือ
อันนี้หน่อไม้ฝรั่งเนี่ยมันจึงมันได้ปลูกเอาเอาผักบุ้งลงพร้อมกับปุ๋ยมักแล้วเขากับปลูกหลังจากนั้นพอปลูก
โอ้นี่สวยมาก
เขาถอนออกไปขายมันก็ผสมลงไปแหมมันจะ
ดี
คือมันจะเติมอยู่เรื่อยๆไง
เดี๋ยว
แล้วเฮาหมูมันหายไปไหน
เดี๋ยวปาไปดูปุ๋ยหมัก มันมีโฮงปุ๋ยหมัก
อะ เฮาหมูมันหายไปไหนยังยังแปลงเฮาแปลงครั้งแรกก็ขนาดนี้น่ะ
เจ้า
แล้วทุกครั้งที่เฮาปลูกน่ะ
เจ้า
เนี่ยเนี่ยยังบ่มีก็แหมซองกระสอบอะที่เฮานี่ลงไปอะ
ต้องเติมอ่า
เฮาก็แปลกว่ามันมันก็อยู่อย่างเก่านี่แหละ
มันคือมันบัดล่นไงคือมันพอเติมไปเรื่อยๆมันก็จะเท่า
เนาะน่าเชื่อเลย
เติมเติมไปเท่าใดก็ยังบ่
เดิม
ก็น่าเฮาก็แปลกใจเหมือนกันน่ะ
เต็มสักเทื่อ ก็เอาน้ำฮดมันก็ไหลออกเอียกอะ
แล้ว น่าจะแบบ ยังยังมูเขาตั้งนอกเขายังว่าเออน้ำมุกน้ำมักสิแต่นี่มันจะมีเวลาฉีดน่ะ
อืม
คือปลูกแล้วก็คือจบอ่ะ
อืม
หดน้ำอย่างเดียว
หดน้ำมาได้อ่ะ น้ำจะแต่ มา
ผมกลับไม่ถูกอ่ะ
มาปีที่แล้วเหรอ
ไปดูปุ๋ย
อ๋อสมุทรโคจร
ยังบอก
จับ
นั่นแหละ
ตัวตัวนี้ตัวนี้ตีเปิ่นสาธิตตีวันพระเอกเออพระเอก
เออวันห้าวัน
<laughs> วันนั้นนะอันนั้นมา
จับจับจับ
ก็
เจ้าวันจอบมา
วันที่อย่างก็ลืมเมียแล้ว
สิบสาม
วันนั้นพระเอกมาวันนี้ผู้ร้ายมาครับ
เต๋าอย่าแพ้ ครับนี่ผู้ร้ายครับ
นี่ในข้าวผู้ร้าย
วันนั้นพระเอกมาวันนี้ผู้ร้ายมาครับ
สาววันก็ใจได้แล้วเจ้า
อันนี้คือความลับของดินปลูก
เจ้าอันนี้อาคืออาหารเสริมมันคือ แกบเจ้าแกบกลาง
แกบขี้ไก่ขี้วัว
แกบกลางคือ แกบที่หุงเขาหุงสีนะเจ้า
อย่างก็
แล้ว
โบคาชิอย่างนะ
อ่าโบกาจิโบกาชิอ่า
โบคาชิเนาะเออสูตรนั่นก็ดีเหมือนกันอะ คือมันมันมันบ่ต้องเปลืองอย่างนักมันก็มีขี้มันมีแกบแกบละเอียดเหมือนกันมีแกบแล้วก็ มีขี้ไก่มีขี้วัว แล้วมีจะมีแกบหยาบตัวอย่างเงี้ย สูตรนั่นก็ง่ายเหมือนกันละแล้วเขามีเขาก็จะเอาน้ำมักที่เขามักไว้น่ะ
เจ้าเขาต้องพกความชื่อไว้ อ่านมันได้จ้ะ
จะเป็นมักขี้ปลาจะเป็นนอกล้วยอย่างที่มักไว้เขาก็
ตอนนี้ลงตัวแล้วยังสูตรปุ๋ย
สูตรปุ๋ยลงตัวแล้วเจ้า
เอาอันใด
อ่าอันนี้พึ่งยังไม่ได้ลองเนี่ยเนาะเพราะว่าพึ่งทำยังอายุยังไม่ถึง
ครับ ครับ อันที่แบบเขามั่นใจแน่นอนสุดนี่คือ
สุดก็คือตีเขายากของเขานั่นเนาะ น่ะ
อ่า
น้ำมัก
น้ำมัก
อ่าปุ๋ย สูตร น้ำมักเจ็ดชนิดนั่นน่ะ
ที่สุดแล้วไม่ใช่ของใครก็ของเรานั่นแหละ <laughs> ที่เคยทำมา
เออน้ำมักเจ็ดชนิดนะ
น้ำมักเจสนิดนี่สุดยอดเนาะ โดแต่อันนั้นซ้ำย่อยนะ อันนั้นก็ย่อยนะ
ย่อยแต่ว่า
แม่น่ะ ก่อนจะลงมือทำเขาก็มาแปลงเป็นอย่างนี้
ย่อยแต่ว่ามัน
ครับ
ไอ้ ที่เขาเอามาทำอะวัตถุดิบเขามาทำของในบ้านเขาที่มันมีอยู่
มันต้องได้
อ่า
แล้ว
ไปหา
มันอยู่ในบ้านหมดเนาะ
เจ้าอยู่ในบ้านเขาเขาบ่ต้องได้ไปหาซื้ออย่างอื่นมานี่แหละ
อืม
ใจก็ดี
อืม
และของยายเพิ่น ปรุงดินเสร็จ เขาบ่ต้องพ่นละเรียบร้อยเลยเหรอเก็บขายอย่างเดียว
ของยายบัดต้องจบแจ๊กแจ๊กแจ๊กอย่างเหมาะคือเออใช่
<laughs> ถ้าเป็น ก็มีเวลาพอไหม
<laughs> คือถ้ายายมักดินอย่างดินยายพร้อมปลูกแล้วคือรดน้ำล้อขายอย่างเดียวของยายจะเอาดินมา
เอาดินว่า เอาดินเอาทีเดียวตอนแรกหมด
เออใช่แล้วเนี่ยยายก็แปลกใจเหมือนกันที่เขาที่เขาว่าไปใจปุ๋ยใจปุ๋ยสังเกตพอไอ้พักปื้มของยายคืนใช่นี่นะ
แต่มันจะมีตีแมงบงเนาะ
ครับ
ใครมาเขาว่าบาเจือแต่เนี่ยยายกับปลูกทิ้งปลูกขวางเนี่ยนะอย่างเงี้ยมักข้างเดียวน่ะ
ฮะ
มักดินข้างเดียวแล้วหลังจากนั้นก็หดน้ำอย่างเดียวแต่อันน่ะ
อืม
เป็นสลัดอะไรอย่างนั้นน่ะคือของยายนี่ผมต้องมาถามว่าใจ <laughs> เอาอย่างฮดเอาอย่างฮดของนี่น่ะเพราะยายทำข้างเดียวคือจบ
ปรุงดิน
พร้อมขาย
ถ้าแมงบงบ่มาแล้วก็เป็นหยัง
เออใช่
แสดงว่าหัวใจหลักเลยคือดินเลย
ดิน
ปรุงให้ดีเนาะ
ปรุงแล้วก็ชิมก่อน
เนี่ย <laughs>
มันเป็นสูตรความสาวใช่ไหม
ใช่
ความสวย
เพราะว่าเรามีวัตถุดิบอย่างอย่างที่มัก
แต่ที่
น้ำปลา
ว่าไปหับหลานทรงหลานอีน่ะ
อืม
พักย้ายก็จะต้องมีเยอะกว่านี้ละ
งามกว่านี้ตัว
งามกว่านี้พอบางบางคืนเนี่ยเมื่อคืนมันก็จะมีศัตรูก็คือหอยเมื่อคืนต้องมาเก็บหอย
อืม
อืมเอาไฟฉายมาส่อง
แมงบงแหมแมงบงนะกิน
แมงบง
แมงบงตัว
หอม
โอ
น้อยๆที่มันมีขนดำๆนั่นจริงก็
้ ตัวอู้ตัวใหญ่เลยอ่ะที่
มาใจเจ้า
อ๋อตัวใหญ่เขียวๆนั่นน่ะผีเสื้อตัวเขียวๆน่ะดำๆ
มันจะไปเป็นผีเสื้อนั่นน่ะดำๆอ่ะ
ไปกินหอยเออกินใบหอมจัด
อืม เมื่อคืนนี่นะ
กินใบอ่อนน่ะ
ดีอ่ะ
สลัดจะเล็ดเลยอ่ะ
ใบหอมก็กินนะ
<laughs>
เนาะเกษตรอินทรีย์บ่ได้รับบ่ได้นอนอ่ะเนาะ
อ่ะเมื่อคืนแต่ช่วงนี้จะจะดีน้อยคือมันมันมันจะเข้าหน้าหนาวละหอยก็บ่ค่อยมีละหอยจะจำศีลละ ช่วงนี้หอยจำศีลแต่ว่าถ้าไข่ปลูกช่วงเนี้ยก็จะดีน้อยเพราะมันพวกแมลงอย่างมันก็บ่ค่อยมี
อ่า
แต่ยังผักกาดดอกย้ายเนี่ยมันปลูกต้นๆเนาะเป็นช่วงที่ว่าแมงกำลังนี่เลย
อืมอืม
แมงบงแมงอย่างสปะเลยก็เลย
เหลือบักกี้เก้า
ผล จะได้ผลบ่เต่าที่ควรอย่าหันปีแล้วก็ตี
ครับ ครับ
ดอกขนาดนี้ขนาดเนี่ย
อ่า
อ่ะยายก็เลยเพาะหันเห็นไหม
มันอยู่ที่จังหวะเหมือนนะเนาะเราดูดีๆเนาะฤดูกาลนี่เนาะมีผลหมดเนาะ
แม่ละเจ้าอยู่ที่จังหวะเหมือนกัน เจ้า บางทีเขาเขาลงสองแปลงพักเดียวกันนี่นะแปลงนั่นเรียบพอแปลงนั่นยาวพี่ๆอ่ะมันเป็นศัตรูในดิน
แมงที่ว่าตะกี้มันแกล้งแกล้งเฮากะไอ้ที่มันคบกะหากแล้วมันก่นแล้วมันก็
แม่ แม่ละเจ้าเขา
มันแกล้งเฮา
มันถ้าจะแกล้งเขาพอเขาพอไปโจทย์บอกให้เอาผักบุ้งเขาใส่แม่เอาผักบุ้งปลูกเลยตัดวงจรของมันอ่ะก็ผักบุ้งพอเนี่ยเพราะมีแผ่นดินจะออกอ่ะ
อืม อืม
แม่ก็แปลกเหมือนกัน
มันอาจจะแกล้งจนอิดละผักบงมันสัมทีเนาะ
มันมูจะกินต้นไหนเนาะมันเยอะเกิน
<laughs>
สามรอบต้นหอมสลัดผักขาวอ่ะเหลือผักขาวกี่ต้นที่อยู่หันน่ะ
เฮาก็เคสมันเนาะมันกินนี่หยังกินหมอกปุ๊ดแล้วก็เปลี่ยนต้นใหม่
คือ เออแม่น มันมันกัดคือล่มลงมันได้น่ะกัดล่มลงมันจะกินน่ะกัดเขาไปฟอร์มเจ้าเนี่ยใบแพรยังนี่
เหี่ยวแอบแนบ
เขาโยกขึ้นมาโอ้ยมันกัดหมดแล้ว
อืม
แต่ว่าเคี้ยวของป้าพุ่นเป็นไอ้ไดโนเสาร์เคี้ยวนั่นน่ะไดโนเสาร์เคี้ยวนั่นน่ะไอโนโลเคี้ยวกัน <laughs> ไดโนเสาร์ต้นมันสูงอันมดแดงไฟอ่ะ
อืม
มันอูดขึ้นมาน่ะแต่มันก็มากินน่ะนี่มันก็ไปเล็มเล็มเล็มต้นได้เนี่ยเอาละไปละอุ้ยเสียดายจัดงามไปพอ
โดนเหมือนกัน
แล้วพี่เจอกับบอกให้เอาน้ำส้มไปหดหดแล้วหดเก้า
มันสมักน้ำส้มเหรอ
มันซ้ำไปเห็นตีคือเอามันมาอยู่จนกว่ามันจะมันจะหมดฤดูของมันจ้ะจังหวะใหญ่สักอย่างเนี่ย
อืมต้องมีคนก้านบ่คนก้านก็หมดก้าน เออโอ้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 
เอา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 เราต้องเอาตัวใส่หัวเราะเทพเกษตรกรด้วย
ในกล้องหันกับปากแดง เอาหมวกมัน
เอาหมวกขึ้น
โอ้โห
โอ้ไม่ได้ใส่หมวก
ใส่เตอะใส่เตอะใส่เตอะ
ใส่เถอะเออนี่เหมาะ
อันนี้กลางหัวมดไปตัวใด
อ่า
หมดไปเป็นแสนเลยกัน
ตึงหมดนี่แหละเจ้าน่ะ ประมาณหกแสนกว่าเจ้า
โด มากลางอย่างแต่ว่า
ก็ประมาณ หกร้อยกว่าเมตรกะฮะเกือบหกร้อย
ครับ
สามปีได้ไง
ประมาณสามปีหกศูนย์อ่ะ
กันเคมีเอาหัวแบบนี้คือมันจบไปเนาะ
เจ้า จบไปแต่เดียวเจนลูกเจนหลาน
โด แล้วก็รับประกันเลยแป้งนี่
รับประกันเลยแปลงนี่เจ้าอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขี้ไอ้อย่างก็ปุ๋ยก็ใจแต่แกะที่เขามักจะ
ปุ๋ยก็ใจตะเกียเจ้าใจปุ๋ยตีเฮามักเขาแปลงคนเดียวเนี่ย
อะไรเนี่ย
โอ้สูตรเดียวมันใจได้หมดเลยกะ
ใส่ได้ทุกอย่างเจ้า
ใช้ได้ทุกอย่าง
นะ
ใส่ข้าว
ก็พอกับบันไซเข้าไปสปะ
ไข่พัก
อันนี้ถือว่างามเลยยังปีนี้
ใส่น้ำมัน
ปีนี้ถือว่าน้ำเจ้า
ลา น้ำมี
ตอนแรกว่าจะย่าข้าวแหมยางไงข้าวไห่
อ๋อ
ข้าวลืมหัวน่ะ
อืม
แล้วพอดีฝนมันเทลงมามันเหมือนจะเยอะในน้ำนั่นนะ
ครับ
เนี่ยเขาก็เลย หันมาปลูกแบบนี้อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเจ้า
อืม
สำหรับน้ำทำ บายบายเขาจะปล่อยออกหมดเลย พอช่วงนี้ต้องรอให้ไข่ก่อนเจ้า
อันนี้จะเป็นคอกหมูเก่าแน่เลยนะ
เจ้าตอนแรกเลี้ยงหมูหลุม
ทรงละว่าละเออหมูหลุมนี่
เจ้า
หมูไป
จนหมู มันขาดทุนนะแล้วมันหมูมันถูกพอเขาเลี้ยงหมูกิโลตั้งเจ็ดแปดสิบเนาะแต่พอเขาเลี้ยงกิโลสี่สิบเนี่ย
อ่า
มาได้สักอย่าง
กว่ามันจะโตพอมันโตปุ๊บราคาถูก
แล้วเวลาอยากขายไม่ได้ขาย
อืม
อ้าวมาเป็นหมูหลุมแล้วกัน
เป็นไก่หลุม
ก่อน
อยากขายบ่ได้ขาย
แต่ก่อนมาซื้อ
เกษตรกรต้องอดทนเนาะ
ไก่หลุมแทน
เอาไปซื้ออีก
มาซื้อ
ไก่ไข่ใช่ไหม
แกงมันใหญ่พอดี
อ่ามแห้งอ่ามแห้ง
ยายกำไรอันนี้คือไก่ที่เขาเอาไปขายที่กาดวีเนาะ
แม่นละเจ้า
ทีแรง
เดี๋ยวอาคือตอนนี้เขายังปล่อยเปิดเตี่ยเพราะว่ารอให้เปิดไข่ก่อน พอไข่แล้วเขาก็จะปล่อยออกมาเดินจิกยาจิกอย่างเงี้ยเจ้า
ตอนนี้
มันจะ
มันมาเกิดก่อนเลย
มันตก
ใครตอนกี่โมง
เวลาไปขายที่กาดวีนี่ตกกี่ ต่อใดนะกี่กี่หน่วยกี่แกน
อ๋อสิบละสี่สิบบาทเจ้า
สิบหน่วยสี่สิบ
แล้วก็เก็บปริมาณไปต่อใดนะ
เก็บปริมาณไปเท่าใด
เท่าที่มันไข่
เท่าที่มันไข่อันนี้มันมันจะเป็นไข่ไก่สาวอยู่นะเจ้าไข่สาวมันก็จะจะเพิ่งเริ่มไข่
ครับ ประมาณหน่อย อ่าแกน
อันนี้ห้าสิบตัวนี่ก็จะไข่วันสามสิบถึงสี่สิบอยู่
อ๋อ
ไข่ยังไข่บะครบเตี่ย
ครับครับ
อันนั้นรุ่น
ที่ว่าแกนน้อยนั่นนะ
เจ้าตีว่าแกน้อยตีว่าลูกค้าบางคนสั่งเอาไข่สาวเลย
อ่าอ่า
น้อยบอกว่า
ฮะ
ใช่
อืม
จริงๆเราต้องกินไข่สาวนั้นจะดีที่สุด
ใช่ อืม อันแล้วก็อันนั้นเป็นไก่รุ่นเก่า อีกหน่อยเขาก็จะไปเที่ยวละ <laughs> เพราะ
เออ
เพราะคือใครเขาเขาจะเริ่มยุดละ
อายุแล้ว
แล้วเขาก็จะหารุ่นใหม่เข้ามา
ที่หม้ออยู่นั่นใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
<laughs> อีกหน่อยเขาจะไปเที่ยวในหม้อแล้ว
เข้าไปไข่ในเข้าไปถ่ายในกองไข่ก็ได้ล่ะดูดิ จะเป็นอย่างเนื้อเนื้อไข่ตั้งหนุ่มจะอัน
เป็นอะไรเนี่ยช่วงนี้
อ้าว
โอ้โหนม นมมีแต่กากอะไรไม่รู้
โอ้ย
ไอ้ใบเตย
ใบเตยคุณ
กากอะไรก็รู้
เออใบเตย อ๋อได้แล้วแหละนี่ว่าน่ะ
แหมมาแล้วครับ มาวอแก้วต้องได้ดื่มนมสดครับ
นะคะปัน
ถ่ายเพิ่มมาสามฉาก
ขี้เกียจเข้าไปในเมืองแล้วครับ
ลูกตีอย่างก็บ้านมันมาบ้านพี่สาวก็ไปในเมืองอันไหนใกล้วะ
บ้านพี่สาวไง
ใกล้
ใกล้กว่า
ใกล้จะได้ ก็ลาดเปิดลาดข้าม
ชื่นใจครับ นมสดๆครับ
อันนี้อ่ะ